สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่ Napat Family บ้านแห่งความรู้สำหรับครอบครัวนะคะ แล้วก็ที่นี่ก็คือเป็น ห้องเรียนนะคะ ที่เราจะฝึกพูดภาษาอังกฤษใช่ไหมคะ ทีนี้วันนี้ครูองุ่นจะมาชี้แจงเรื่องการเรียนนะคะ คือครูองุ่นเคยบอกกับทุกคนบอกว่าภาษาอังกฤษเหมือนการเล่นต่อจิ๊กซอว์ สมมุติว่าครูองุ่นมีจิ๊กซอว์ตัวหนึ่งที่เป็นแบบนี้นะคะ เป็นรูปของม้า Little Pony นะคะ สามตัว ตัวข้างล่างสีม่วงๆนะคะ ตัวบนถัดไปก็คือตัวสีเหลือง แล้วก็ถัดไปก็เป็นสีฟ้า มีสามตัว ตัวสีม่วง สีเหลือง แล้วก็สีฟ้าแบบนี้อยู่ในแผ่นจิ๊กซอว์ใบนี้ นะคะ นี่นะคะ เห็นไหมคะ มีสามตัวแบบนี้นะ ทีนี้อันนี้คือภาพเต็มสมมุติถ้าเราจะพูดภาษาอังกฤษให้ได้คือเราต้องต่อจิ๊กซอว์ของเราในนี้ให้หมดทุกใบ สมมุติเป็นแบบนี้นะคะ ทีนี้จิ๊กซอว์ที่เราได้มาเราได้มาแบบไหน เราได้มาแบบเป็นชิ้นแบบนี้ใช่ไหม เป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้ใช่ไหม ที่มันแตกกันมานะคะ มันกระจัดกระจายอยู่เยอะแยะเต็มไปหมดเลย เราใส่มือเรามันก็เต็มไปหมดเลยนะคะ แล้วเราก็ไม่รู้ว่าเราจะต่อชิ้นไหนเป็นชิ้นไหนก่อนดีนะคะ การที่มีครูองุ่นนะคะ ตอนนี้สมมติทุกคนมีเยอะ การที่ทุกคนมีครูองุ่นก็คือทุกคนมีตัวนี้ มี guideline นะคะ มี guideline ที่คอยมาบอกว่า นี่สิ ต้องต่อตัวนี้ก่อนนะ ตัวสีม่วง หรือต่อตัวสีเหลืองก่อน หรือตัวต่อตัวสีฟ้าก่อน โดยวางตำแหน่งไหน อะไรยังไง วางตรงไหนก่อน ทางที่ดีก็คือเราก็ต้องดูแถบสีก่อนใช่ไหมคะ ดูแยกสีออกมา แล้วก็เรียงตรงขอบ แบบนี้ เพราะว่าตรงขอบเราจะรู้อยู่แล้วว่ามันเป็นตัวตัดนะคะ ที่มันจะหาได้ชัดแบบเนี้ย แบบเนี้ยเราก็จะรู้แล้วตรงนี้คืออยู่ขอบ ขอบไหนสักแห่งหนึ่งก็คือเราก็ดูตัวนี้นะคะ ตัว instruction ก็นะคะ instruction ก็คือตัว guideline ตัวนี้นะคะ follow instruction เราก็ดูว่า เอ้ย อันตัวนี้น่าจะอยู่ตรงมุมไหนนะ ของอ่าการลงจิ๊กซอว์แบบนี้ค่ะนะคะ ทีนี้อันนี้นะ ครูหมุนจะให้ดูว่า สมมุติว่าเนี่ยพอมีแผ่นจิ๊กซอว์เราก็เริ่มวางจิ๊กซอว์ใช่ไหมคะ เราก็เริ่มวางจิ๊กซอว์ของเรา นะคะ เห็นไหมคะว่าน้องพิงผิงเริ่มต่อตัวสีม่วงไปแล้ว นะคะ แล้วก็ต่อมาถัดมาก็คือน้องผิงพยายามจะต่อตัวสีชมพูต่อ แล้วก็ต่อไปก็ค่อยวางนี้ต่อ นะคะ แล้วทุกคนคงจะบอกว่าครูองุ่นแล้วมันมาเกี่ยวอะไรกับภาษาอังกฤษ ครูองุ่นกำลังจะบอกทุกคนว่า ถ้าสมมุติว่าเรามีศัพท์จำได้ไหมศัพท์ที่คุณครูให้เราท่องตอนสมัยที่พวกเราเด็กๆอยู่ คุณครูให้ท่องศัพท์หมายความว่าอะไร เหมือนคุณครูท่องศัพท์นี่ก็เหมือนว่าคุณครูกำลังให้จิ๊กซอว์เป็นชิ้นๆให้กับเรา หน้าที่ของเราเราต้องเอาจิ๊กซอว์ชิ้นๆนั้นน่ะมาต่อให้เป็นโครงร่างแบบนี้ในกระดานจิ๊กซอว์ของเรา เพื่อให้มันต่อก่อได้หมดเราถึงจะพูดภาษาอังกฤษแบบเก่งปอเลยเหมือนฝรั่งเลยอะไรแบบนี้ค่ะนะคะ ทีนี้เราต้องมามองว่าเราขาดจิ๊กซอว์ตัวไหน ถ้าถามว่าถ้าเราบอกตัวเองว่าศัพท์เราเยอะแล้วนะ เรามีศัพท์เยอะเลยแหละ เราค่อนข้างจะรู้ศัพท์เยอะแล้ว แต่เรายังพูดไม่ได้ แสดงว่าเราขาดหลักการต่อใช่ไหม หลักการต่อโครงสร้างการต่อวิธีการมาร้อยเรียง จิ๊กซอว์ว่าจิ๊กซอว์ตัวไหนควรจะอยู่ตรงไหน ขาดคน guideline ไหม ถ้าขาดคนไกด์เรา คน guideline คนคอยบอกเรา นั่นก็คือว่าตอนนี้ทุกคนมีครูองุ่นแล้ว ครูองุ่นอยู่ตรงนี้ ครูองุ่นจะเป็นคนไกด์ให้ว่าใครขาดอะไรนะคะ มีนักเรียนของครูองุ่นมาเรียนพูดกับครูองุ่นนะคะ บางท่านถามว่าพอพูดออกมาแล้วแล้วก็คุยแล้วครูองุ่นคุยด้วย รู้เลยว่าคนนั้นมีจิ๊กซอว์ค่อนข้างเยอะเลย มีจิ๊กซอว์เป็นชิ้นๆอ่ะเยอะมากศัพท์เยอะมาก แล้วก็ค่อนข้างจะตอบประโยคได้ดี แต่ ก็ยังไม่มั่นใจ บางคนขาดคือขาดแค่ความไม่มั่นใจว่าตัวเองพูดได้ทั้งๆที่คนนี้มีของเยอะแล้วนะคะ เขาควรจะพูดได้ เพราะฉะนั้นหน้าที่ของครูองุ่นก็คือช่วยไกด์ว่าแบบเนี้ยถูกแล้วดีแล้วลุยต่อ แบบเนี้ยใช่แล้ววางอะไรแบบเนี้ยใช่แล้ว ถูกต้องแล้วให้ทำต่อเลย ลุยต่อ ลุยจิ๊กซอว์ตัวไป แต่บางคนแม้กระทั่งจิ๊กซอว์ก็ยังไม่มี คือจิ๊กซอว์ตัวเล็กๆแบบนี้ไม่มีเลยก็คือคำศัพท์ไม่มีเลย ไม่ไม่มีคำศัพท์อยู่กับตัวเลย เพราะฉะนั้นต้องเก็บคำศัพท์เล็กๆแบบนี้ก่อน แบบนี้ค่ะนะคะ ต้องเก็บคำศัพท์เล็กๆก่อน เก็บคำศัพท์ไปเรื่อยๆเรื่อยๆ แล้วค่อยๆก่อร่างสร้าง รูปภาพของตัวเองในจิ๊กซอว์ของตัวเองไปทีละชิ้นนะคะ เราอาจจะ เอ่อรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมแล้วเราไปช้าจัง มันมันไม่ได้ช้านะคะ ไม่มีคำว่าช้านะคะเพราะว่าการต่อของเราถ้าเราไปเราเราไปแบบมั่นคงคือเราวางตำแหน่งแต่ละอย่างไปเรื่อยๆเรื่อยๆใช่ไหมคะคิดภาพต่อจิ๊กซอว์กระดานจิ๊กซอว์นี้ของน้องพิงผิงนะคะครูองุ่นยืมมานะคะ เราหยิบมาเรื่อยๆมาวางไปเรื่อยๆวางไปเรื่อยๆค่อยๆทำไปเรื่อยๆก็เหมือนครูองุ่นบอกว่าให้ฝึกนะฝึกพูดภาษาอังกฤษนะฝึกพูดฝึกพูดตามบทสนทนาของเราฝึกอ่านฝึกออกเสียงอย่างเช่นครูองุ่นบอกว่าให้ออกเสียงเลขสามก็ต้อง three อย่างนี้ใช่ไหมคะ three อย่างเงี้ยใช่ไหมคะไม่ใช่ t t สมัยก่อนเราจะออกเสียงว่า t t อันแบบนั้นอ่ะมันมันไม่ใช่นะคะมันจะเป็นพวกชาหรือมันอาจจะเป็นอ่า กาแฟเอ่อชาทีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พวกนั้นอ่ะมันอาจจะเป็นแบบนั้นก็ได้เสียงแบบนั้นหรือมันอาจจะแปลว่าต้นไม้ tree ต้นไม้อย่างเงี้ยเนาะ tree แต่ทีเนี้ยอันนี้เลขสามก็คือ three แบบนี้นะคะ คือต้องฝึกออกเสียง เราก็ต้องฝึกออกเสียงไป พอเราเริ่มทำไปได้ทีละเล็กทีละน้อย เราเริ่มได้ มันก็เหมือนเราต่อจิ๊กซอว์มันเริ่มเป็นภาพมากขึ้น มันก็จะมีภาพที่ชัดมากขึ้น แล้วค่อยๆขยายจากได้เราได้ตอนนี้ได้สีม่วงแล้ว ทีนี้เราก็เริ่มขยับไปไปสู่พื้นที่อื่น ก็คือฝึกท่องศัพท์อย่างอื่นต่อ แล้วก็ฝึกพูดอย่างอื่นต่อ เพื่อให้เราขยายมาเป็นจิ๊กซอว์ตัวนี้เป็นตัวโพนี่สีเหลือง แล้วต่อไปพอเราเริ่มได้โพนี่สีเหลืองแล้วนะ เริ่มเต็มทุกตำแหน่งแล้ว เราก็ขยับมา มาเริ่มต่อจิ๊กซอว์เป็นโพนี่สีฟ้า อะไรแบบนี้ค่ะ แล้วก็คือต่อไปเรื่อยๆเรื่อยๆ จนให้กระดานของเรามันเริ่มเต็ม ถามว่ามันจะเต็มเมื่อไหร่ มันไม่สนหรอกค่ะ เรา เราไม่ต้องสนใจนะคะ เราไม่ต้องสนใจเลย เราไม่ต้องแข่งกับใคร แข่งกับตัวเราเองเป็นพอ ดูตัวเราของตัวเราอะไม่มีใครจะรู้ตัวเราได้ดีเท่ากับตัวเรา เรารู้ตัวว่าเราขาดอะไร จริงไหมคะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องทำทุกคนนะคะ นักเรียนของครูองุ่นที่มาเรียนกับครูองุ่นนะคะ หรือทุกท่านนะคะที่เป็นแฟนเพจของครูองุ่นก็ตามแหละนะคะ ครูครูองุ่นจะบอกตลอดเลยว่าไม่ต้องไปสนใจใคร ให้เรายึดตัวเราเป็นหลัก ก็คือเราวันนี้ท่องศัพท์ได้ส่วนนี้แล้ว เราก็เอาส่วนนี้ให้ดีที่สุดพอ แล้ววันหน้าครูองุ่นสอนเรื่องใหม่พูดเรื่องใหม่ก็คือพยายามเก็บคำศัพท์ตัวอื่นๆในหมวดอื่นๆ เพื่อขยายบริบทของเรา เพื่อเราจะได้มาต่อจิ๊กซอว์ของเราเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเรื่อยๆแบบนี้นะคะ โอเคนะคะแล้วครูองุ่นอยากจะบอกพวกเรานะคะว่าวิธีการที่เราจะพูดเพื่อให้เราต่อจิ๊กซอว์ของเราแบบนี้ได้เป็นรูปเป็นร่างมากที่สุดก็คือเราต้องหาคู่ซ้อมนะคะ ทีนี้สิ่งต่อไปนะคะที่ทุกคนถ้าใครที่เริ่มจะฝึกพูดแล้วนะคะ เราต้องหาคู่ซ้อม ถ้าคู่ซ้อมของเรานะคะ เราไม่มีเลยนะคะเราไม่มีเพื่อนเป็นชาวต่างชาติ เราก็ลองคิดดูสิว่าถ้างั้นเราหาคนอื่นได้ไหมลูกเราเรามีลูกไหม ถ้ามีลูกให้คุยภาษาอังกฤษกับลูกเลยนะคะ ทุกคนอาจจะบอกว่าคุยภาษาอังกฤษกับลูกนะ มันก็เป็นคำเด็กๆสิครูองุ่น เป็นคำเด็กๆ มันจะเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันในการทำงานของเราได้หรอนะคะ ครูองุ่นอยากจะบอกว่าการคุยกับลูกเนี่ยค่ะ เป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะคะ เพราะว่าการคุยกับลูกนะคะ มันจะทำให้เราอะค่ะ เหมือนกับว่าเราเอาจิ๊กซอว์ที่เรามีอยู่อะค่ะมาเริ่มต่อเป็นรูปเป็นร่าง โดยการที่เราพยายามพูดกับเขานะคะ การพูดกับเด็ก หรือใครไม่มีลูกก็มีหลานก็ไปคุยกับหลานนะคะ พยายามคุยคุยกับเด็กนี้จะเป็นสิ่งที่ดีมากเลย แล้วก็ยิ่งถ้าเด็กคนนั้นเริ่มพูดภาษาอังกฤษได้แล้วอ่ะเขาจะเป็นตัวซ้อมเราที่ดี เพราะว่าเราไม่รู้เลยคาดการณ์ไม่ออกเลยว่าเขาจะพูดอะไรกับเรา แล้วเขาจะพาเราไปที่ไหน เขาจะพาเราทำสถานการณ์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งมันจะทำให้เราคิดตลอดเวลา มันเหมือนจำลองสถานการณ์จริงมาในขณะนั้นเลยอะค่ะว่าต่อไปนี้นะอ๋อโอเค เขาจะคุยกับเราเรื่องนี้นะ เพราะฉะนั้นเราไม่ได้เตรียมมาก่อน เพราะนั้นมันจะเป็นต่อหน้าเฉพาะหน้า เป็นคำภาษาอังกฤษที่เราคิดกับเขาเป็นปฏิกิริยาตอบสนองกันทันทีในขณะนั้นนะคะ ซึ่งมันเป็นเหมือนการเตรียมตัวเราเลยในทันทีทันใดนะคะ มันเป็นสิ่งที่ดีมาก แล้วก็คำพูดที่คุยกับเด็กอ่ะมันไม่ใช่ธรรมดานะคะ เราต้องเตรียมทั้งคำคำศัพท์ทั้งโครงสร้างประโยค เพราะว่าเราจะต้องตอบเขาทันทีแล้วเราไม่รู้ว่าเขาจะพาเราไปทำที่ไหนแล้วก็ทำอะไรจริงไหมคะ เราไม่สามารถเตรียมสคริปต์กับเด็กได้จริงไหมคะ เพราะฉะนั้น เมื่อไม่มีสคริปต์แล้วนั่นหมายความว่าเราจะต้องตอบด้วยใช้สัญชาตญาณของเราหรือความรู้ของเราเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่เรามีอยู่ตรงนั้น โครงสร้างประโยคที่เรามีตรงนั้นใช้พูดออกไปก็เท่านั้นเองนะคะ นี้ครูองุ่นจะฮะจะให้ดูคลิปครูองุ่นคุยกับลูกสาวนะคะ แล้วทุกคนจะได้รู้ว่าอันที่จริงแล้วการคุยกับเด็กมันไม่ใช่ธรรมดาเลย เราใช้คำศัพท์หลากหลายมาก เพราะฉะนั้นถ้าเราคุยกับเด็กได้ นั่นหมายความว่าเราเอาภาษาอังกฤษไปคุยกับคนอื่น ไปคุยกับเพื่อนที่ทำงาน แล้วก็คนอื่นๆได้แน่นอนค่ะ โอเคค่ะ แล้วเจอกันนะคะ สวัสดีค่ะ